โอ้ อันนี้ปิ้งอะไรเจ๊
ปิ้งงัวเผา
ปิ้งวัวเผาพี่น้องเลย เจ็ดลาบกินพี่น้องลาบเหนียว ลาบเหนียววัว แล้วก็อันนี้เป็นซีนงัวเผาซื้อแยกต่างหากกันแม่นว่าแม่
อืม
อืมงัวเอามาลาบก็ต่างหากงัวเผาก็ต่างหาก ย่างตับย่าง มะไข่หลังย่าง หนังติดมันมาเลยจ้ะโอ้เนื้อติดหนังมาพี่น้อง อ่ะพี่น้อง มันไงนะนะพี่น้องมันไงควน ตอนนั้นกำลังซอยอะไรมั่งทำเกี่ยวพี่น้อง แซ่บบ่พี่น้อง
สิมีผู้ใดเห็น แซ่บแท้ๆจอดเลย
เบิ่ง อืม ลาบ
ตับย่างตัวนี้
ลาบเหนียว
ก็ชอบมาก
มาพี่น้องมา นี่คือลาบเหนียว เจียว จุตับ โอ้
ปิ้ง
เอาขึ้นทั้งนี้รถเอาพักเจ้าออกก็ได้ อืม มาบัดที่นี่
เออมาลูกละมาแม่มากินข้าวป่ามาลูกมา
มาลงละ มากินข้าวน้ำป้าเร็วไปนั่งทำกันไปเร็ว
กินบะข้าวนี่ มาเด้อมานั่งป่ามา
มานั่งเร็ว
มาแม่อีหละมาเร็วมาเร็ว
ไม่ต้องอายไปนั่งนั่งคนไป
อืมอีหละคำแพง
อืม อ่ะป้อนเพิ่นนั่งหอมมากกันนั่งทั้งนี้
อืมนั่งเลย
สวัสดีครับ
เอาข้าวเอาห้องเสร็จ
ทำไมมา เออกินลูกละอ่าหยิบกินเลย
อืมเพิ่มมารีบกินแล้วลูกเลย อืมอืมงามแท้
ไอ้แย่หอมมากแย่หอมป้อน
ใครว่าคืองามแท้ อืมกินเลยอืม
อันแท้น่า
ข้าวป่า
อืม
อืมจิบเอาไหมลูกจิบมัน
เยอะไหม
อ่ะมันจับมันจับก็มี ปลามันปิ้งสุกแล้ว
อืม
อืมใช่ป่ะ อืม
มาพี่น้อง
แบบปันเขาให้
อืม อืม ครับ
อืมอืม มันเขา
นั่งกัน
มีร้านหน่อยมากินข้าวนำเพียง
อืม
ครับ
ก็ต้องยอมแล้วล่ะกินรส
เอาแม่นางหอมจะบุกินบ่
เอา ทั้งรายอยู่เพิ่นไปใช้เนาะ
ไม่อยาก
เอาพอนึกว่าไปล้างมือมากินข้าว อืมเอากินส้มเอา ให้หอมแต่น้ำส้มเนาะ มันหยาบมัน กัดใจบ่ กัดก้อนเบาๆให้
มีบอกเขียวอ่ะเนาะ
<laughs>
เอากลับมัน กินบ่ได้ก็บ่กินสีมันกินตับมัน
อืม
แขวบ่มี แขวผุไปแล้วอ้าปากเลย อืม
<laughs>
พันผุมาแล้ว
อืม
กินขนมร้ายมันบ่ อืม เออมาหน้าบ่กินละ อาหารกินโยนถิ่มไม่เผ็ดอ่ะ
อืม พอนึกว่านั่งหอมอยู่ไปล้างมือมากินข้าวไปไปนอนเล่นด้วยเตียง เพิ่นบ่กิน
กิน
อืม
กินมันอิ่ม เพื่อนกินข้าวกับยังเพื่อนมื้อเช้านี่หึ บ่
กินกับ
กินกับยังมื้อเช้า
กินไข่กรอก
เออหอมพากินข้าวกับยัง
กินกับ กับไส้กรอก
อืม กินกับไส้กรอก เล็กน้อยผมมันเบาเป็น
อืม
แซ่บป่ะใครซื้อให้ ใครซื้อให้ไข่กรอกอ่ะ หืม
เม็ด
แม่ไม่ได้เอาเงินให้
ไม่ได้เอาเงินให้ไปซื้อ
เลย
ซื้ออยู่ไส
อยู่ค่ะ
อืม หาเจ้าเค็มบ่ กินข้าวหาเจ้าเค็มบ่
อืม
ห้าปี
ตอบสนองเลยหมด จังซี่น้องเขาเรียนได้บัด
เป็นระบ่เรือน อ่านออกระบ่ กอไก่เขียนเป็นระบ่ นั่นเบิ่งประมวลบ่เชื่อหรอกประมวลบ่เห็น อืม ต้องเขียนให้เบิ่งประมวลจึงสิเชื่อ ลูกนางอันนั้น ลูกนางแหม่ม
นางแม่มพี่น้องบ่ค่อยเห็นเพิ่นดอกเนาะบ่เคยเอาได้มาออกกล้องมาได้
มันนั่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพพุ่น
เจ้าจอม อืม
สองเดือนมันมาทีหนึ่ง น้องนางหมอกนางตุ๋ย
โอ้พระเอกมาใส่นอบัด
กินข้าวมาแม่
มามามา
มาแม่มากินข้าวมาเลย กินชิ้น มึงมาเลยใช่ มึงแซ่บอ่ะ
อืม บ่าวไส้ มาหาลุงเบิ้ล
ไม่รู้เงิน
หนูอยู่ นี่มันอิ่มนะลูกเด้อ
ยังไม่อิ่ม
อืม
เดือนไหนได้ไทยหรอก อืม <laughs>
เนี่ยเบิดหรือเปล่า
นั่นเดี๋ยวมันออกมาหน้า อ้าวเรา อืม เอากล้องนี้มันเป็นมาบัตรจังหน่อยเดียว
ไม่ฟัง
อืม เพื่อนหนึ่ง
อืม อืม เฮ็ดเปิดเขา เขาเก่ง
อืม ดูแล้วเรา
มาแม่ทราย มึงไปตัดผมมาบอกว่าคือคนน่ะก็ว่าอยู่ อืม
<laughs>
ลูกพี่มึงไปตัดเบ้าพิมพ์
ไอ้เจ้าบนปั่นจักรยานเนี่ย ถึงไหนถึงกัน มันผม เจ็ดนาที กินไปแล้วล่ะ อืม นี่มันเรียบร้อย กินให้มันอิ่มด้วยล่ะ นางรุ่งกับนางหอมไผก่อนกันมัน
ยุ่งก่อนเดือนมั้ง
แม่นบ่
ป้ามากินข้าวกับมันหนังทางหิ
งูแล้ว
แล้วจับผมหักงาน แล้วลิง
เอาบาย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  เอฟ ซี แล้วลูกหลานเร็วบายบายเร็ว จ้า
สวัสดีจ้า